ดูกันเลยโอ้โหมันคือโค้ก บอกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบโค้กไหม ส่วนชาวแก๊งของเราชอบมันมากๆเอ๊ะทำไมฉันเปิดไม่ได้อะ เออ มีบางอย่างแปลกๆกับขวดนี้แน่ๆ หรือว่ามาลองแบบนี้ดิ ไม่ได้เลยอะ ทำไงดีโอ้ฉันไม่ชอบเสียงแบบนี้เลย โอ้ย น้ำโค้กพุ่งใส่หน้าฉัน ใช่ใช่ฉันดูตลกแต่ปลดขวดได้แล้ว ฉันได้โค้กจริงๆโอ้ช็อกโกแลตของโซฟี ไม่ให้นะมันเป็นของฉันคนเดียว หืมเราไม่ไหวแล้วมาลองกัน หืมมันคือช็อกโกแลตจริงๆอร่อยจัง สุดยอดไปเลย ว้าวมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม อยู่ข้างในด้วย ต้องทุบขวดออกมา อียะ ต้องอย่างนี้สิ เออในขณะที่ไม่มีใครมองฉันสามารถกินลูกกวาดของโซฟีได้สักอัน ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอก เควนตินมันคือขนมของฉันนะเอาคืนมันเลย ฉันจะปิดปากของนายไว้จะได้ไม่มาแย่งขนมของฉันอีก โอ้โหฉลากของเธอกินได้ด้วย มันเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันเจ๋งอะเควนตินกินฉลากไปแล้วฮะ น่าจะแบ่งกันสักนิดได้ไหมอะโซฟี รู้ไหมล่ะฉันมีของของตัวเองเหมือนกันนะ จะลองเดี๋ยวนี้ อาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้ อืม ทำไมฝามันหลุดออกมาล่ะ อ๋อมันเหนียวเกินกว่าจะเป็นช็อกโกแลต มาเจาะด้วยพลั่วจากไมน์คราฟกัน มันสามารถทำลายหินได้ด้วยนะ นี่มันก็แค่ขวดนะ โอ้โหมันคือเยลลี่รสโค้กเล็กๆนี่วิเศษไปเลย เจ๋งอ่ะมากินกันเถอะ ตอนนี้เรามาลองกัน อืมอร่อยไปเลยกินสิทุกคนมีเยอะมากเลยนะ ขอบคุณนะ เธอนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆนี่มาอร่อยกันไหมยาย โอ้โหนั่นปลาเหรอ บางคนโชคดีแต่บางคนไม่ ของโซฟีได้เยลลี่เหรอใช่แล้วมันตลกมาก ส่วนฉันได้ช็อกโกแลต อืมวิเศษไปเลย ส่วนฉันได้ของจริงอะ มันเหม็นมากๆฉันเกลียดปลา เควนตินเริ่มจากช็อกโกแลตเลย ได้สบายมากงั้นก็มาลองจากหางกัน โอ้อร่อยมากๆเลยฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันคิดว่าปลาของฉันต้องการว่ายน้ำ ฉันก็เลยจะเริ่มจากการเตรียมตู้ปลากับนม เทนมลงไปให้ปลาช็อกโกแลตได้ว่าย แล้วก็โยนมันลงไปได้เลย แบบนี้ไงจากนั้นก็แค่ต้องคนน้ำนมให้เข้ากัน เออใช่แล้วดูสิตอนนี้มันกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้ว และฉันจะได้กินช็อกโกแลตมิลค์เชคด้วย ตอนนี้ก็ต้องลอง อืม อร่อยจัง โซฟีเริ่มได้แล้ว ได้เลย ฉันมีเยลลี่ปลามีกลิ่นหอมมาก แต่ฉันไม่สามารถละลายมันได้แบบเควนตินนะสิ แต่ว่าฉันมีไอเดียอื่นนะ ฉันจะละลายปลาเยลลี่ด้วยไฟ มันจะกลายเป็นของเหลวที่ดื่มได้ ฉันคิดว่ามันได้ผลแน่นอน ไอเดียของฉันน่าทึ่งมาก ดูนี่สิ ฉันมีแม่พิมพ์ด้วยนะ มันเป็นรูปไส้เดือนนะ ตอนนี้ฉันทำเยลลี่ไส้เดือนเยอะๆเลย และจากนั้นฉันใช้ไส้เดือนพวกนี้ไปจับเยลลี่ปลาได้อีกหลายตัวแน่ คิดได้เจ๋งเลยใช่ปะล่ะ จากนั้นก็เสียบเยลลี่เข้าไปในเบ็ด แล้วก็ตกปลา ปลาเล็กหรือปลาใหญ่คอยดู โอ้สำเร็จ เจ๋งไปเลยดูนี่สิปลาตัวเล็กของฉัน ไม่คิดเลยว่าการตกปลาจะง่ายขนาดนี้นะ เอาล่ะตกอีกรอบ โซฟีเธอเหมือนชาวประมงเลยอะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินปลากันแล้ว อืม อร่อยเกินบรรยาย ไมลี่กินปลาของเธอได้แล้วล่ะ จริงเหรอ ฉันไม่อยากกินเลยอะ มันมีกลิ่นที่แย่มาก ก็ได้ ฉันต้องรวบรวมสติแล้วก็มาลองกัน อะไร ทำไมไม่ขยับอยู่อะเอาไม่นะ มันยังมีชีวิตอยู่ พอแล้วฉันจะปล่อยมันไป ฉันไม่อยากกินมันจริงๆนะ ไม่นะ ช็อกโกแลตเชคของฉัน ตอนนี้มันมีปลาว่ายอยู่ในนั้นจริงๆ ขอบคุณนะไมลี่ เอ้ยน่าขยะแขยงน่ารังเกียจจริงๆ เอ้ยแย่มาก โอ้ไม่นะ ตอนนี้เครื่องดื่มของฉันไม่กลิ่นเหมือนปลาเลย เควนตินฉันกินปลาไม่ได้นะถ้าเธอร้องแบบนี้นะ เออ เป็นไงตลกจังเลย แต่มันอร่อยมากเลยเนอะ โอ้ว้าวมันคือมันฝรั่งทอดกับซอส เจ๋งอะ โอ้โหมันฝรั่งทอดฉันชอบ นี่เควนติน ไมลี่อย่าทำให้ฉันกลัวได้ไหมเนี่ย เธอเสียสติไปแล้วเหรอฉันกลัวแวมไพร์นะ เอาล่ะตอนนี้ฉันลองมันฝรั่งทอดกันกับซอสฉันมีไอเดียแล้วด้วย ใส่มันฝรั่งทั้งหมดลงไปในถุงแฮปปี้มิล จากนั้นก็ใส่ซอสตามไปนะ ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และก็ได้เวลาลองแล้ว โอ้โหมันฝรั่งทั้งหมดเคลือบซอสแล้วอะ มาเริ่มจากอันนี้ อืมฉันชอบตรงเลยรสกระเทียม ซอสมะเขือเทศแล้วก็มีรสบาร์บีคิวด้วย วิเศษ ฉันก็อยากกินบ้างอะ เควนตินลองมันฝรั่งของนายสิไม่ต้องมองของฉัน ตามที่เธอต้องการ ฉันจะลองซอสช็อกโกแลตก่อนนะ มันดูน่ากินสุดๆโอ้ใช่ วิเศษไปเลย ฉันรักช็อกโกแลตมาก และใครไม่ชอบบ้างเหรอ ใช่เมื่อเควนตินมีน้ำช็อกโกแลตในมือก็ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้แล้ว งั้นฉันจะลองเยลลี่ fry ของฉันนะ เฮ้ยทำไมมันติดกันอย่างนี้ล่ะ โอ้รู้แล้วจะทำยังไง มาลองซอสกันก่อนดีกว่า มันมีตั้งหลายซอสแน่ ต้องลองให้เร็วที่สุด หลอดนี้มีรสเป็นแอปเปิ้ลแล้วก็อร่อยมากด้วย และตอนนี้จะลองสองหลอดพร้อมกัน อืม อร่อยเกินบรรยาย หมดแล้วเหรอ เออก็ได้ อะไร ฉันกินหมดทุกอย่างแล้วเหรอ เธอกินหมดแล้วมากเลย ฮ่าฮ่า ส่วนฉันยังมีช็อกโกแลตเต็มขวดเลยเนาะ ให้ตาย น้ำชาของฉันก็หมดแล้วเหมือนกัน และเธอมาหัวเราะฉันได้ยังไงฮะ ช่างเถอะ ฉันต้องลองเยลลี่มันฝรั่งทอดของฉันเหมือนกัน ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันสามารถละลายมันได้ด้วยไดร์เป่าผม ใช่แล้วล่ะมันได้ผล โอ้โห ไม่รู้เลยว่าไดทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เควนตินไม่ต้องสงสัยหรอก ฉันรับรองได้ว่ามันอร่อยแน่ ขอยืมมันฝรั่งทอดได้ไหม ได้เอาไปดิ ขอบคุณมากนะ ฉันขอเสนอมันฝรั่งช็อกโกแลตกับเจลรสผลไม้นะ ได้เลย โอ้โหมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆจะต้องลองกันนะ เอาไปสิ ขอบคุณนะ มาลองกัน โอ้โห วิเศษไปเลย ฉันไม่เคยกินช็อกโกแลต fry แบบนี้มาก่อน และไม่เคยกินกับซอสเยลลี่ด้วยนะ ว้าว พวกเธอได้บะหมี่ละ เจ๋งไปเลย อยากรู้จังว่าฉันจะได้บะหมี่แบบไหนนะ กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย เจ๋งอ่ะ อืม อร่อยจนอยากกินให้หมด มันอร่อยมากๆ พวกเธอนี่มันเป็นบะหมี่ที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลยนะเนี่ย ไมลี่แล้วรอบปากของเธอมีแต่ช็อกโกแลตด้วย ไม่เห็นเป็นไรเลย มันคือช็อกโกแลตแสนอร่อยนะ โซฟีตาเธอแล้ว อ่าได้เลยฉันจะได้ลองแล้ว แต่ว่าฉันใช้ตะเกียบไม่เป็นนะ ใช้ยากชะมัด อ๋อคิดขึ้นมาได้หนึ่งเส้นละ เอ้า เอ้าให้ตายหล่นเลย พอกันทีฉันใช้วิธีของตัวเองแล้วกัน แบบนี้แหละ ฉันทำได้แล้ว โอ้โห อร่อยเกินบรรยาย วิเศษ เธอหิวแค่ไหนกันเนี่ย นี่มันอร่อยมากๆเลยนะ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว แล้วข้อเควนตินตานายกินแล้ว เยี่ยมมาก ฉันมีบะหมี่เยลลี่แน่นอน มันก็อร่อยไม่แพ้กันด้วย ใช่ สุดยอด ดูเหมือนว่าโซเฟียจะพูดถูกนะ ฉันใช้ตะเกียบได้ดีกว่าเยอะ และกินบะหมี่ได้เร็วที่สุดด้วย เรียนรู้ไว้นะ ฉันแค่ดูก็อยากกินแล้ว มันดูสดใสมาก มันนี่เลยเส้นของฉัน พอกันที ฉันห้ามตัวเองไม่ได้แล้ว ฉันอยากกิน โซฟีเธอทำอะไรอะ ฮะ อีกนิดเดียวพวกเธอเกือบจูบกันแล้ว นั่นมันตลกจังเลย โอ้ว้าวพิซซ่า สงสัยจังมันคือไส้อะไร มาดูกัน มันมีกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย เยี่ยมเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้พิซซ่าจากหมากฝรั่งนะ เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย ฉันมั่นใจว่ารสชาติดีกว่าช็อกโกแลตแน่นอน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมหวานด้วย อืม หอมหวานจังเลย ฉันรักการเคี้ยวหมากฝรั่งที่สุดเลยอะไม่อะไรดีกว่านี้แล้ว รสชาตินี้ทำให้ฉันคลั่งไปเลย ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับของอร่อยหรอกเจส เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดกินพิซซ่านี้ ฉันพร้อมจะเคี้ยวไปตลอดชีวิตเลย อืม อร่อยจังเลย เป็นหมากฝรั่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยเคี้ยวมาก่อนเลย โอ้ฉันลืมการเป่าลูกโป่งไปเลย ดูสิฉันทำอะไรอะ
Wow!
เยี่ยมไปเลย มันสนุกมาก ฉันบอกเธอแล้วฉันรู้เยอะเกี่ยวกับอาหารนะ แล้วก็นะ หากม้วนพิซซ่าเป็นหลอดเหมือนกันสามารถเอาใส่ปากได้พอดีเลย จดไว้เลย โอ้ยังเหลืออีกนิดหน่อยฉันจะสนุกเป็นช่วงสุดท้ายนะ ฉันได้จำพิซซ่านี้ไปตลอดชีวิต โอ้ใช่ ฉันไม่มีทางลืมมันเลย ฉันคิดว่ามันหมดแล้วสินะ ให้ตายทำไมหมดแล้วจัง ช่วงเวลาที่ดีมักจบแล้วเสมองั้นแหละ ถึงเวลาที่ฉันได้ดื่มด่ำกับมื้อแสนอร่อยแล้วล่ะ แล้วมั่นใจว่าช็อกโกแลตต้องเลิศกว่าพิซซ่าแน่นอน ฉันชอบมัน ฉันก็อยากลองบ้าง ฉันคิดว่าถ้าฉันหยิบออกมาชิ้นหนึ่งเจสคงไม่สังเกตหรอกนะ โอ้อร่อยจังเลย ฉันแน่ใจว่ามันดีพอๆกับพิซซ่าหมากฝรั่งเลย เอ๊ะ แล้วอาหารของฉันหายไปไหนล่ะ โมนิก้าเอาพิซซ่าของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ฉันก็แค่อยากลองสักคำนะ ฉันเอาหมากฝรั่งที่เหลือให้เธอเลยก็ได้นะ อ๋อไม่ละ ฉันไม่ถูกใจการแลกเปลี่ยนนี้เท่าไหร่อะเธอเคี้ยวหมากฝรั่งนี้ไปแล้วนี่ ฉันไม่คิดว่าเธอจะเรื่องเยอะขนาดนี้ คิดดูสักหน่อยสิ หยุดกวนฉันได้แล้ว ฉันต้องการกินพิซซ่าอีกหลายชิ้นนะ ก็ถ้าเธอแบ่งฉันจะช่วยกันกินแล้วมากขึ้นได้ ช่างเถอะ ฉันมีแผนอื่นอยู่แล้ว ฉันต้องได้กิน เดี๋ยวเธอก็ได้เห็น โอ้แน่นอน เจสไม่พอกับเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้แน่แน่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงลอยขึ้นไป ขอให้เป็นที่สนุกนะเจส ฉันกลัวความสูงอะพาฉันกลับไปโลกทีเธอ ฉันต้องรีบกินพิซซ่าก่อนที่ลูกโป่งจะแตกละ โอ้ อร่อยมาก รู้อะไรไหมฉันชอบช็อกโกแลตพอๆกับหมากฝรั่งเลยนุ่มจนแทบละลายในปากเลย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันอยู่ในอวกาศแล้ว อะไรอีก แม่จ๋าเอเลี่ยน ช่วยด้วยมันทำลูกโป่งแตก ฉันกำลังตกลงไปแล้ว ช่วยด้วย พิซซ่ามันอร่อยมากเลย ฉันกินจนอิ่มจนพุงจะแตกแล้ว โอ้ว้าวดูเหมือนว่าเจสกลับมาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วโมนิก้าฉันเอง แล้วพิซซ่าของฉันหายไปไหนล่ะ เธอกินหมดเลยเหรอ แน่นอนไหม คุกกี้รสช็อกโกแลตอันยักษ์โชคดีจริงๆหมากฝรั่งอันใหญ่งั้นเหรอ สุดยอด ฉันอยากยืดขากรรไกรมานานแล้ว ตามปกติฉันต้องเริ่มก่อนสินะ พระเจ้า ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะโชคดีขนาดนี้ คุกกี้ชิ้นนี้มันสวยมาก ฉันไม่อยากทำลายมันเลย แต่ยังไงความหิวก็ชนะทุกสิ่งละ โอ้อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีไส้นมด้วย นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลย ดีจังที่มาทำ challenge นี้ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่มีวันได้ลองอะไรแบบนี้แน่นอน เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว ฉันกินเยอะขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้เธอดูเหมือนฮิปโปเลยโมนิก้า อะไรเหรอ เธอควรพักนะ ให้ทุกอย่างย่อยก่อน ในระหว่างนั้นฉันจะกินหมากฝรั่งของฉัน ฉันเข้าใจแล้ว เธอกำลังหาว่าฉันอ้วนสินะ อย่าร้องไห้สิฉันรู้วิธีทำให้เธอกลับมารูปร่างดีนะ เธอก็แค่ต้องออกกำลังกายบ้างไงล่ะ มันหนักมากจนฉันแทบยกไม่ขึ้นเลย รับเร็วเข้าโมนิก้า รับไปสิ เธอแน่ใจเหรอว่าสิ่งนี้ช่วยได้อะที่จริงฉันไม่ชินกับการยกของหนักหรอกนะ บาร์เบลมันหนักเกินไป ดูเหมือนว่าเธอไม่พร้อมออกกำลังกายจริงๆด้วย ฉันยกมันได้แล้ว ดูสิ ฉันคิดว่าฉันทำได้ แบบนี้แหละ ตอนนี้บาร์เบลมันเบาเกินไปสำหรับฉันแล้ว เธอชอบหุ่นของฉันมะ เธอเก่งมากเลย เธอสามารถภูมิใจได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันกินแล้ว นี่เป็นแบบทดสอบที่ฉันทำได้แน่นอน โอ้หมากฝรั่งอร่อยจังเลย สุดยอด มันกินได้ไม่ยากเลยนะ ดูสิ เห็นไหมฉันยัดมันเข้าปากไปเกือบครึ่งแล้ว ทำได้ไม่เลวเลย และมันหมดแล้วล่ะ เหลือเพียงความทรงจำอันแสนหวาน เออที่จริงเธอยังลืมเกี่ยวกับอีกชิ้นหนึ่งนะ อ่ะ ฉันเพิ่งปล่อยลูกโป่งใหญ่ไปอะ และตอนนี้หมากฝรั่งเต็มหน้าเธอเลย ฉันควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย โทษทีแต่ฉันต้องทิ้งมันไปให้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่ามีคนขโมยหมากฝรั่งของฉันล่ะ โมนิก้า หลักฐานแสดงไปถึงเธอนะ ทำไมเธอถึงเขาชอบขโมยอาหารของฉันล่ะ ฉันต้องมัดเธอไว้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก ฉันคิดว่า challenge ของเรากำลังไปได้สวยเลย ฉันชอบทุกอย่างเลยนะ แล้วเธอล่ะ เธออยากกินมันฝรั่งสักหน่อยมะ รู้แล้วไม่อยากสินะ งั้นฉันจัดการเอง ฉันบอกได้เพียงว่ามันอร่อยมาก เจส เธอไม่ต้องเป่าลูกโป่งหรอกนะ เธอไม่เก่งเรื่องนี้อ๋อไม่นะ โมนิก้าอยู่ในลูกโป่งแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะพูดถูกนะ เอาฉันออกไปที ฉันกลัวพื้นที่แคบ ฮะก็ยังชั่ว ฉันคิดว่าฉันติดอยู่กับพื้นละ แต่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่สุด เจส เธอเป็นไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่าเธอหัวเราะอะไร ฉันไม่เห็นมีความสุขเลยอะ แต่มันดูตลกดีนี่ ว้าว นูเทลล่าถังใหญ่ ฉันมีความสุขจัง มาดูกันว่าฉันได้อะไรบ้าง หมากฝรั่งเยอะมากเลย นี่สิของขวัญที่แท้จริง ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลองนะ ดูนี่สิโมนิก้า เธอสามารถจมลงไปข้างในได้เลยนะ ไม่รู้สิ ฉันไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับนูเทลล่า มันเป็นช็อกโกแลตที่สุดยอดมากเลยนะ ฉันอยากจะว่ายน้ำในนั้นเลย มันดูน่ากินเวอร์ ฉันเดาว่าพวกเขาไม่ได้ให้ช้อนมาด้วย งั้นฉันจะกินด้วยอะไรล่ะ คงต้องใช้มือสินะ แต่ก็นะนี่มันดีที่สุดแล้ว มันอร่อยมากเมื่อกินแบบนี้ ฉันชอบเลียของอร่อยจากเนื้อของฉัน โอ้แล้วก็ไม่สะอาดสุดๆเลย เธอแค่อิจฉาฉันนะพูดมาเถอะ เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันห้ามตัวเองไม่ได้แล้ว ฉันอยากลองกินจากถังซะเลย โมนิก้าเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง ตอนนี้ฉันมีช็อกโกแลตเต็มหน้าเลยอะ ไม่เต็มสักหน่อย อ่ะเท่านี้ก็เรียบร้อย ฉันหวังว่านี่จะเพียงพอที่จะหยุดเธอไม่ให้ยุ่งกับของของฉันนะ เธอว่าหนวดให้ฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่แมวนะ ปิ๊งไอเดีย ฉันมีความคิดอะไรที่ดีๆแล้วล่ะ ฉันนึกถึงสิ่งที่ใช้แทนช้อนได้แล้ว ฉันคิดว่ามันจะสะดวกได้กินแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอทำอะไรนะ เธอจะไปไหนนะ ฉันต้องการตู้เย็นนะ ฉันอยากทำไอศครีมรสช็อกโกแลตละ ฉันจะทิ้งมันไว้สักพักในนี้ ฉันบอกว่าแผนของฉันจะได้ผลนะ ต้องอดทนรอสักหน่อย แล้วก็ตั้งเวลาไว้ โอ้ว้าวเวลาผ่านไปเร็วมาก งั้นก็ถึงเวลาแล้ว เพราะงั้นฉันจะเอาไอศครีมออกมา ดูเหมือนว่ามันแข็งได้ที่แล้วล่ะ นี่แหละที่ฉันต้องการ ให้ฉันดูสิว่าเธอทำอะไรมา เธอต้องอดทนสักนิดนะ ดูสิ มันกำลังออกมาแล้ว นี่คือไอศครีมแท่งรสช็อกโกแลตของฉัน ฉันคิดว่ามันคือผลงานชิ้นเอกของฉันเลย โอ้และรสชาตินี้ โอ้เป็นแผนที่เจ๋งมากเยี่ยมไปเลยฉันมีความสุขมากเลย ฉันก็อยากเลียด้วยอะ และมันอร่อยจริงๆด้วย เธอกำลังทำอะไรนะเจส นี่มันไอศครีมของฉันนะ ฉันก็แค่อยากลองสักหน่อยนะไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดมัน น่าเสียดายที่มีเหลือน้อยแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะกินให้หมดเลยในครั้งเดียวฉันไม่ต้องการไม้อีกแล้วล่ะ อย่าทิ้งเกินการสิ ตอนนี้เธอเสร็จแล้วงั้นก็ตาฉันบ้างไปกันเลยฉันคิดว่ามันต้องทั้งอร่อยและก็สนุกแน่นอน ฉันจะเริ่มเคี้ยวหมากฝรั่งเลยแบบนี้ เธอสามารถขอความช่วยเหลือจากฉันได้ตลอดเวลานะฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ละฉันไม่เคยสงสัยในความสามารถของตัวเองเลยฉันมั่นใจว่าฉันรับมือได้สิ่งที่สำคัญคือไม่ต้องรีบไปไหนก็แค่สนุกกับชีวิต ฉันเริ่มที่จะชอบรสชาติของมันมากแล้วล่ะฉันชอบมันจังเลย แต่ตอนนี้ขากรรไกรของฉันเริ่มเมื่อยซะแล้วสิ ฉันเพิ่งเห็นว่าเธอขว้างขยะทั้งหมดมาที่ฉันน่ะ โทษทีฉันไม่ได้สังเกตนะเดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้นะรอแป๊บเธอแค่ต้องเป่ามันทิ้งไปด้วยไดร์เป่าผมไงไม่เห็นยุ่งยาก โอ้รู้สึกดีจังเลยผมของฉันปลิวไสวสวยงามไปกับสายลม เห็นมะฉันบอกแล้วไม่มีปัญหานะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าฉันใช้ไดร์เป่าผมเป่าหมากฝรั่งชิ้นใหญ่อันนี้ล่ะ เป็นวิธีที่น่าสนใจมากงั้นก็ลองดู ฉันทำได้แล้วโมนิก้าเธอเห็นมะ โอ้ว้าว ดูสิหมากฝรั่งของฉันใหญ่ขนาดไหน แล้วเธอจะกินยังไงล่ะ ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอน่ะเธอแค่ใส่หมากฝรั่งในปากของฉันผ่านกรวยนี่ โมนิก้าเธอทำได้ดีมากเลยเลยเลย เรียบร้อยหมากฝรั่งหมดแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆอะ เธอรู้สึกเหมือนถูกระเบิดจากภายในสู่ภายนอกสินะ อ่าฮะเราได้ลูกโป่งแล้วนี่ เจสพวกเราทุกคนเต็มไปด้วยหมากฝรั่งเลยโอ้โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ อืม challenge เริ่มได้เจ๋งสุดๆฉันไม่ได้แค่ช็อกโกแลตธรรมดานะแต่เป็นช็อกโกแลตรูปเลโก้ ส่วนฉันได้มันฝรั่งฮับบ้าบับบ้าอีกข้างหน้า แล้วมันก็เป็นของโปรดของฉันเลยเอมม่าช็อกโกแลตของเธอเทียบไม่ติดสักนิด เอ่อทำไมล่ะช็อกโกแลตของฉันมันก็อร่อยอย่างเหนือเชื่อเลยนะ ใช่สิเซอร์ไพรส์หมากฝรั่งของฉันน่าอร่อยกว่าเยอะและตอนนี้ฉันกำลังจะเป่าหมากฝรั่งลูกยักษ์ คอยดูนะ อืม ใช่แล้วช็อกโกแลตทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน เป็นไงชอบไหม ก็ช็อกโกแลตก็สนุกได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่นฉันสามารถสร้างหุ่นยนต์จากมันได้ นี่มันเจ๋งกว่าลูกโป่งเยอะเลย เห็นไหม ฉันทำได้ ส่วนของเธอทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน ทำไมจะไม่ล่ะหมากฝรั่งของฉันก็เหนียว มันเอามาสร้างเป็นอะไรได้เหมือนกัน และฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูเดี๋ยวนี้ หุ่นยนต์ที่เจ๋งที่สุดในโลกอยู่ต่อหน้าเธอแล้ว ของเธอเทียบไม่ติดสักนิดเลย เราจะเอามันมารวมกัน จากนั้นก็สร้างเป็นตัว ตอนนี้เราก็มีขาแล้ว ดูสิ เห็นไหม ฉันทำได้ เออ ว้าว เธอทำได้จริงๆ เบ็ตตี้เธอทำตัวเองนะ สงครามหุ่นยนต์กำลังรอพวกเราอยู่ กลัวที่ไหน เอานี่ไป อันก็เอานี่ไปเลย เอาแล้วนะ เธอจบเฮแล้ว เอาไป แบบนี้ เธอสิต่อยมัน เอมม่า เธอต้องเจอกับพลังขั้นสุดของหุ่นยนต์ของฉัน อ้า ฉันบอกเธอแล้วว่าของฉันมันแข็งแรงกว่า งั้นก็ถึงเวลาเผด็จศึกแล้ว ถึงเวลาเคี้ยวมันให้หมด อืม เธอทำหุ่นยนต์ฉันพังหมดเลย เธอไม่ละอายบ้างเหรอ แล้วฉันจะทำยังไงดี แต่ก็ช่างเถอะ มันยังเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยสุดๆอยู่ดี ทำไมไม่กินมันล่ะ ว้าว เครื่องกดหมากฝรั่งอยู่ตรงหน้าฉันเลย เอมม่าแล้วเธอได้อะไรล่ะ ส่วนฉันได้น้ำพุช็อกโกแลต ความจริงมันก็เท่มากๆเลย หวังว่าเธอจะไม่ว่าถ้าฉันเริ่มกินช็อกโกแลตของตัวเองก่อน ฉันสงสัยสุดๆว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่มัน ไม่อยากจะเชื่อเลย อืม ให้ฉันกินช็อกโกแลตแบบนี้ตลอดไปยังได้เลย แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ตอนนี้ฉันใช้นิ้วธรรมดาธรรมดาเป็นช็อกโกแลต เพื่อที่จะทำแบบนั้น ฉันจะแค่ปอกช็อกโกแลตบนนิ้วให้แห้งและทำแบบเดิมซ้ำๆ ว้าว มันได้ผล ตอนนี้ก็ถึงเวลากินช็อกโกแลตได้แล้ว อืม อ้าว เจ็บจัง ฉันลืมไปเลยว่ามีเนื้อตัวเองอยู่ข้างในช็อกโกแลตนั่น งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันกินหมากฝรั่งบ้างแล้วล่ะ ฉันจะเริ่มจากสีแดงก่อน ฉันมั่นใจว่ามันไม่ทำให้ฉันผิดหวังแน่นอน แต่ฉันแค่สงสัยว่ามันจะเป็นลูกโป่งลูกใหญ่ได้ไหม อืม ก็ไม่เท่าไรอะ แต่มันยังไม่จบนะ เบตตี้ดูนี่ก่อนสิมันมี Pop It อยู่ข้างหน้าพวกเราด้วยฉันว่าเอามาทำเป็นแม่พิมพ์ดีกว่าเราจะเอาช็อกโกแลตกับหมากฝรั่งมารวมกัน และเพื่อที่จะทำมันเธอต้องเอาหมากฝรั่งลงมาไว้ในหลุมของ Pop It เรียบร้อยดูสิตอนนี้ฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ก็เอาช็อกโกแลตของเธอมาใส่ได้แล้ว ได้เลย อืมแบบนี้เลย หมดแล้วตอนนี้เราก็แค่รอให้ช็อกโกแลตแข็งตัว ใช่เป็นส่วนที่ยากที่สุดเลย โอ้ นานจัง เร็วเข้าสิอ่ะแข็งตัวแล้วแข็งแล้วดูสิดูสิมันสวยตัวงามขนาดไหน อ๋อ จริงด้วยตอนนี้ก็เอามาจาก Pop It ได้แล้วเย้ เอาล่ะ ดูสิว่าเราเพิ่งทำอะไรเจ๋งๆออกมา ใช่เลย เอมม่าฉันเห็นด้วยกับเธอตอนนี้ก็ถึงเวลากินมันแล้วมันเจ๋งมากเลย อืม อร่อยจังฉันไม่รู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งกับช็อกโกแลตจะเข้ากันขนาดนี้ ใช่เลยเธอพูดถูก ครั้งนี้มีกองภูเขาของหมากฝรั่ง Juicy Fruit รอฉันอยู่และก็นี่คือหนึ่งในหมากฝรั่งที่ฉันชอบที่สุดเลย ส่วนฉันก็มีช็อกโกแลตให้เลือกหลากหลายเลย ฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ อ่ะฉันรู้แล้วต้องเริ่มจากหมากฝรั่งของฉันสิฉันลองหมากฝรั่ง Juicy Fruit เร็วๆแล้วล่ะ อ่ะฉันไม่ได้เคี้ยวมันมานานแล้ว ดูสิมันยาวขนาดไหน ว้าวฉันมีความคิดที่น่าสนใจสนใจที่ได้ทำกับมันแล้วล่ะ ก่อนอื่นพวกเธอต้องเอาหมากฝรั่งออกมาให้หมดจากกล่องจากนั้นก็ใส่ลงไปในชาม ตอนนี้ฉันก็สามารถกินมันด้วยตะเกียบเกาหลี อีกทั้งยังสนุกและก็น่าสนใจด้วย ใช่ดูสิ สีชมพู แล้วข้าวกินกัน อืมอร่อยจังเลย ก็แค่หมากฝรั่งมันยาวไปนิดฉันเอามันเข้าปากให้หมดไม่ได้อะ อ๋อยากจังเลย ดีนะที่มีเพื่อนคนหนึ่งที่จะพกกรรไกรเสมอ ขอบคุณนะเอมม่างั้นก็ถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว เร็วเข้า โอ้ฉันไม่ได้คิดเลยมันจะเป็นแบบนี้ ระวังนะ เราไม่รู้ว่าลูกโป่งจะบินไปถึงไหนโอ้ไม่ โทษทีนะคะท่านผู้ชม แต่ฉันไม่รู้มันจะเกิดแบบนี้ขึ้นน่ะ เอมม่าถึงตาเธอลองช็อกโกแลตเพสแล้ว ใช่เลย เพราะหมากฝรั่งของเธอทำให้ฉันลืมไปซะสนิท ฉันจะไม่เลือกว่าจะเริ่มจากตรงไหน ฉันจะกินมันพร้อมกันในครั้งเดียว ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าการกินช็อกโกแลตด้วยมือเปล่าแล้ว นี่คือวิธีที่เจ๋งที่สุดที่จะกินมัน ว้าว เธอสามารถเพลิดเพลินด้วยนิ้วของเธอที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลต และแน่นอนมันอร่อยสุดๆไปเลย อืม และแต่ฉันมีไอเดียแล้วนะ ถึงเวลาเช็ดมือและเอาขนมปังปิ้งออกมา ฉันจะเอาช็อกโกแลตมาทาให้ทั่วขนมปัง จากนั้นฉันก็ทำแซนด์วิชช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลก มาดูกันเลย ใช่แล้วทาทั่วทุกอันเลย เพราะเรามีช็อกโกแลตเพสเหลือเฟือ ตอนนี้ก็เป็นตึกช็อกโกแลตที่สวยงาม ดูสิ แต่ทำไมช็อกโกแลตมันหมดเร็วจังนะ เอาล่ะช่างเถอะตอนนี้ฉันก็มีแซนด์วิชอันยักษ์แล้ว แล้วฉันจะกินยังไงดีนะ และแน่นอนมันไม่สะดวกเลย แต่มันอร่อยสุดเกินจะบรรยาย อืม เอาไม่นะ มันกำลังจะหล่นลงมาแล้ว แล้วก็ฉันด้วยอ้า เอาเอมม่าแซนด์วิชอร่อยไหม ฮ่าฮ่าตอนนี้เธอเหมือนแซนด์วิชเองเลย ขอฉันลองบ้างสิ อืม อร่อยจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว ฉันจะกินแซนด์วิชให้หมดด้วยตัวเอง